โอ้ยจับจ้องพี่น้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยฝนตก เฮาสิลงเบิ่งน้ำห้วยพี่น้องได้ยินว่า น้ำมากว่าซั่นค่ะแม่ก็สิลงตึกสะดุ้ง
นายที่ป้าลุง
อันห่านเมียนแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ให้ลูกสาวลูกชายกับลูกสาว อยู่ในเฮือนถ่า แม่สิลงเบิ่งห้วยกันเด้อบ่ไปนะแม่เด้อ ไปพี่น้อง ฝนตก แห้งแห้งพี่น้องเอ้ย แต่เมื่อคืนนี่แห้งแห้งว่าแล้วก็ฝนน่ะบ่ได้หยุดมาตั้งแต่ผู้พี่น้องเอ้ย แต่พอเฒ่าเสีย
เบิ่งแล้ว
เบิ่งแล้วเต็มพังบ่
บ๊ายบาย
ฝนพรำๆพี่น้องเอ้ยเฮ้ยโพดโพ ก็แห้งเติบอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ว่าคือจะว่าแม่น้องอันนี้กับน้องอันนี้สิมาตึกสะดุ้งว่าซั่นเพิ่นโทรมา ไปพี่น้องลงก่อนเฒ่าแม่ จักไผแน่ดอกอยู่ ห้วยนะคือสิหลายคนอยู่ อืมฝนเนาะฝน จักพายุอิหยังเกาะพี่น้องเม่นมาอยู่เฮาก็ลืมซะ ใครแต่หน้าเฮือนเฮาบ่เปื้อนปานใด <laughs> เฮ้ยหนาว ถ้ากับข้าวอาบน้ำออกมานี่พี่น้องเอ้ยจนสิเพลนะ มันหนาวเนาะ จักหน่อยฮอดห้วยเนาะพี่น้องเนาะปิดไว้ก่อน สิฮอดห้วยแล้วพี่น้อง
ป้าน่ะบ่ต้องจ่อยดอกทำค่ะ
บ่จ่อยบ่
โอ้ยจ่อยนะอ้วนนะทำ
อืม
นี่นะ นะ
สิพากันย่างลงเบิ่งน้ำพี่น้อง ย่างมาแล้วพ้อน้องเพิ่นกำลังสิเบิ่งน้ำกำลังสิลงเบิ่งน้ำว่าซั่น ฮอดแล้วฮอดห้วยแล้วอุ้ยเป็นตาพะลาดแท้อันนี้บ่
ต้องที่เออ
อือฮึเกือบเต็มพัง บรรยากาศมันน่านอนเวนจริงๆ แต่บ่เคยนอนเว้นพี่น้องเอ้ยคันบ่เป็นไข้เป็นหนาว จั่งนอนหลับนอนบ่หลับดอกพี่น้องเอ้ย เอ้ย เฮ็ดก่อคือสิย่างออกแล้วเนาะนางเนาะ ว่านนี่ไปหากันได้พอแกง โอ้ยงัวก็หนาว จักงัวผู้ใดอันนี้ แล้วไสคนตึกสะดุ้งนะ
ที่อยากฝรั่งมาได้หลาย
เออเขาหลั่งลงมาไปตึกนะไสซะ
บ่มี
คือว่าเห็นแม่โตลงมาตะกี้นี่
เรื่องนะ
ป๊าดทิโธ่น้ำน้ำพี่น้องเอ้ยอ้าวในซ้ายคนตึกสะดุ้งนะบ่ทันมีคนตึกสะดุ้งได้หลายบ่ปลาน่ะ
ไม่รู้มันก็ได้หลายคนคนทางอย่าง
เออเพิ่นกำลังยามบ่เบิ่งไปเบิ่งเขาเจ้ายามดีก่อนบ่เห็นคนตึกสะดุ้งก็ไปเบิ่งเขาเจ้ายามดีก่อน <coughs> อ้าวยายเฒ่าอันนั้นคือว่าย่างแงกๆลงมาเขาไปอยู่ในไสซะ
ผมก็จะอยู่นี่ก่อน
แต่เก่าเขาไม่โทษไม่ท่าลงมาตึกเฒ่าแม่ก็สิลงมาตึกสะดุ้งสิลงมาตึกกับไผเนาะตึกถ่าลูกสาวเพิ่นจนลูกสาวเพิ่นมาไปเบิ่งเขาเจ้ายามดีก่อนอุ้ยเป็นตาสิพลาดดากทางดินแท้นี่ล่ะบ่หึอย่าเด้อเสียวเด้พี่น้อง <laughs> ห้วยก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้องแต่เรือนเราก็ได้ย่างลงมาแป๊บเดียวก็ฮอดคันบ่บังเรือนคนบ่บังอันนั้นก็แนมเห็นแนมเห็นโห้ยไหนเซออืมคือบ่เห็นเขาเจ้าหึกำลังยามว่าซั่นคือบ่เห็นได้อยู่บ่ปลาน่ะผู้เจ้าเราอยู่เทิงเถียงพู้นพี่น้องเอ้ยสงสัยเรายามแล้วล่ะลี่เขาเคยมาถ่ายอยู่เทื่อหนึ่งช่วงว่างหั้นฝนก็แฮงมาแฮงมาโอ๊ยถงจนเปียกให้ไปถ่าเฒ่าแม่อยู่ครัวไปเลยพี่น้องตอนนั้นเพิ่นลงมาเสียวเด้วันพายุเข้าว่าได้พี่น้องน้ำสิแก่งเดือนสิบเอ็ดจากปกติน้ำแก่งเดือนเก้าเดือนสิบปีนี้น้ำยังบ่ทันแก่งจักเทื่อ ผู้เจ้าเขาเจ้ามาปล่อยงัวไปละน้ำก็ขึ้นวือๆพี่น้องเอ้ยฝนตกมาเนี่ยบ่แม่นสิเป็นอยากเป็นเดือนแล้วบ่คันบ่ฮอดก็สิประมาณสิบสามมื้อหั้นแหละพี่น้องบ่บ่ได้นับเนาะตั้งแต่พ่อเฒ่าเพิ่นเสียพู้นถ้าน้องอันนี้ก็ยังบ่เห็นมาอยู่คือว่าสิมาว่าซั้น <coughs> โอ้ยแซ่บแฮงต้นกล้วยนะเขาเจ้าเอามาปลูกตั้งแต่เปิดสะพานใหม่พู้นล่ะพี่น้องติดเสยแต่บ่ทนปากงัวจนนั้นก็ตกตะพังอุ้ยว่าก็งัวรู้เรื่องแล้วบัดนี้ผู้ผู้เจ้าเพิ่นก็ฝนตกก็แข่งไปเลี้ยงผู้สาวดอกไปเลี้ยงงัวก็ได้โอ้ยฝนตกก็ไปเลี้ยงงัวหัวครัวก็น้ำหง
เอา
แต่ตาติ๊บเขาได้ยังไปกินน่ะตอนนี้ก็สี่สิบเอ็ดโมงแล้วแหละพี่น้องคนก็เท่งมาเท่งมาบ่ยอมลดละเลยตอนนี้จ้องขาน้อยก็หัวพี่น้องเอ้ยไหลแสะๆลงมาหาเจ้าของเฒ่าแม่ก็ยังบ่เห็นลงมาอยู่อยู่ห้วยผู้เดียวเด้อพี่น้องตอนนี้หึแขสิบ่จ้องตกน้ำซะบ่นี่หึน่ะอีแม่ลงมาเลยหากบ่ทันมีไผตึกจักคนใด
เออจะพูดว่าตึ๊บตึ๊บ
สองแม่ลูกแก่กันมาเปียกมาหยอดจังนั้นซะได้เห็นแวบๆผู้ใดผู้เฒ่าแม่พี่น้องผู้ใดผู้เพิ่นสิลงท่านะบ่พากันปวดตึกสะดุ้งตึกก็ได้ปลาใหญ่ค่ะอยู่เนาะพี่น้องได้ปลาซิวก็เอาไปหมกใส่ผักกะแยงบ่ายข้าวโอ้ยสุดยอดแซ่บอาหารบ้านนาเราโอ้บรรยากาศแฉะๆเจ้าคือเอาสะดุ้งน้อยแม่คือเถอะเด้จะคือบอกไปปากหวยน้อยผู้ซะแม่
มีคนอยู่บ่บ่บ่ได้มี
สิมีไผบ่ทันมีจักคนบ่ทันมีไผตึกสะดุ้งได้ น้ำไหลแห้งแม่วังนี่นะแม่ผูไปอยู่วังกันเวิร์นนะวังเนื้อนะ
อะไรเนี่ย
อยู่วังเนื้อนะ
ที่เรา
แม่เละย่างลงมาพระเจ้าไปทางใดคือบ่เห็น
แต่ข้าว แต่ตอนนี้ ข้าวข้าวสั่งได้
บ่ได้จักโตเฒ่าแม่ก็ปวดพี่น้องเอ้ย
เรื่องนี้ค่ะ
ปวดอยากลงมาย่อสะดุ้งแข่งฝน น้ำกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยพู้น ขึ้นเมื่อๆ ย้ายบ่อน แม่น้องอันนี้ก็ขึ้นเอาสะดุ้งเฒ่าแม่อยู่เทิงเรือน จั่งใดเพิ่นลงมา
โอ้ยมันแบบนี้ที่น้ำน้ำ
มันละแหละเนาะมันก็มากหลายเทื่อแล้วน้ำก็แต่ว่าบ่ทันแกงจักเทื่อ ผู้ใดอันนั้นหลายคนแท้เขาเจ้ามาแต่ไส หึเขาเจ้ามาแต่ไสหลายคนแท้ ซักไว้มันสิขึ้นไวส่ำใด <coughs> พุ่นน่ะแม่น้องอันนี้ กำลังลงมา โอ้เอื้อยน่ะก็หากันลงมาอู้สะดุ้งเราใหญ่ได้ใจขนาด
เพื่อแล้วคุณเงินคุณเงินคุณสั่งค่อยแง่ผมไม่
<laughs>
มันกินมาจิ้วนะแม่นะ
เฮ้ยปลาขาวแม่อันแม่
เอา
ปลาขาวมน ไปฟังนะฮะแม่น้องอันอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย
จักเราถือยังเราเห็นเราฮุกไอ้
เอาเอาเอาปากกูสิแตกอีนี่ อึบ
น่ะมันบอกออกเลย
ตัวใหญ่บ่ออกนะ
ไม่จริง อ่ะ
หึถึกแล้วได้แม่น้องอันนี้นะพี่น้องเอ้ยลงมากะ สิบตัวก็พอปิ้งแล้ว
นี่นี่นี่มันยก
<coughs> โอ้ยหนาว ปลาขาว
อีแม่กระเดียวสิญาติแล้วไงนี่นี่เล่นกระโดดโลก
มันเงี่ยงแม่หัวใหญ่นะเอาเอาลงหัวน้อยพี่
เอาลงหน่อยหน่อยพี่ ป้าแรงต้องเหลือน้อย ตะกันเกิดบอกทะเลาะ
น่านบักเลิกก็ไปง่อยตกลงหาห้วย เอิ้นผู้บ่าวเธอนี่มาซอยเด้อีตาเฒ่าเด้ผู้บ่าวเจ้ากะ
แม่พี่แม่
เอิ้นมาซอย
ลงของพี่นะ
ปลาชิว
ต้นขาวนะ
ปลายังต่วน
ขาว
อ่ะกุ้ยพี่น้องหนนะคะเนี่ยเนี่ยมันก็พอตึกเลยเนาะ
ตัดขาว
ปลาขาวแม่เอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตัวใหญ่ไอ้ช่องตัวช่าง
มันสิชวดแล้วพี่น้องเอ้ยปลายามนี่นะมันกินเกสรข้าว กายยามแหละข้าวสิเถาบ่เลยอืม
มันเลยเนาะ
ข้าวลางคนก็สิก่อยบ่ได้แหละพี่น้องแต่ข้าวเฮานี่ยังเขียวอยู่
เขาเขาอาบน้ำไปโยนโยนนี่นี่
ง่อยคักเลยแต่บ่คักโอ้ย
เอาแน่แม่ปิดยีจับ
พลาดตกน้ำ
โอ้ เกิบไปจ้ะ เบิร์ดเกิบนั่น
หาเห็ดก่อสองดอก
สามหก
ยังจุ่มๆหนึ่งเออ
แม่กระดุ้งสี่น้ำไปใช้เนี่ย
สามสิบสองบ่อนยากนะน้องอันนี้ก็เฒ่าแม่
ใช่แต่ที่
อันห้วยตาหากินเนาะ จุ่มๆหนึ่งเฮ็ด ตึกสะดุ้งไปนำเก็บเฮ็ดไปพร้อม ปลาขาวปลาขาวดอกงิ้ว โทแม่น้องอันนี้น่ะได้หลายโตเลยเด้อพี่น้องเอ้ยผู้
ดู
ใบตองกกหนาวมุง
แม่
พอดีหมกแซ่บเพิ่นมันไข่ได้ยามนี่นะ นี่แต่ปลาขาวดอกงิ้วปลาขาวมนพี่น้องเอ้ย
น้องปลาอันนั้นมันเตะ
คันแห้งก็แห้งพี่น้องพ้นน่ะโพดโพ
เนี่ย
โพดโพว่าพ้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยพ้นถือโทรศัพท์ โอ้พี่น้องเอ้ยผู้จากจากมาเลย
ต้นเนี่ย
ก็สิขอเก็บภาพเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยผู้เอื้อยก็เอื้อยเอื้อยผู้น่ะเพิ่นอยู่ผู้เดียวอยู่ฝั่ง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แต่หลายโตเติบเลยได้ จังได๋ก็พออ้อใส่น้ำไม่สมแล้วพี่น้อง อยู่ดีแม่งสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจสายแดกเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ ฝนแห้งมาแล้ว เฮาก็สิได้เหมือ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สบายดี